สวัสดีครับ ผมนาย Poori Ditchawna พละศึกษากลุ่ม2รหัส060นะครับ วันนี้จะมา สัมภาษณ์ผู้ฝึกสอนกีฬาเกี่ยวกับจิตวิทยาการกีฬานะครับ เดี๋ยวขอพี่แนะนำตัว
ครับพี่ชื่อเต้ยนะครับเป็นเจ้าหน้าที่ของ ราชภัฏพิบูลสงครามครับ
ครับคำถามที่หนึ่งนะครับ จากประสบการณ์การเป็นผู้ฝึกสอนของพี่แทนพี่เต้ยนะครับ พี่เข้าใจในหลักการจิตวิทยาการกีฬาอย่างไร และสามารถยกตัวอย่างการนำไปประยุกต์ใช้กับนักกีฬาชนิดใด นักกีฬาที่ท่านรับผิดชอบได้อย่างไรครับ
ถ้าสมมติเป็นในส่วนของผมนะครับผมก็จะเกี่ยวกับการ เป็นเทรนเนอร์ครับถ้าสมมุติหลักการที่จะนำมาใช้ได้ก็คือการเป็นการให้กำลังใจในการฝึกซ้อมครับสมมุติเป็นผู้เล่นใหม่ครับ ท่าทางในการซ้อมมันอาจจะไม่ถูกต้องแต่เราก็ต้อง บอกเป็นคำพูดแบบว่าให้เขามี แรงบันดาลใจในการฝึกซ้อม แล้วก็มีการจัดท่าทางให้ถูกต้องก่อน นะครับแล้วก็มีการพูดเกี่ยวกับ แนะนำเกี่ยวกับ ในภาค ทฤษฎีก่อนนะครับแล้วก็ไปในส่วนของภาคปฏิบัติตามทีหลังครับ
ครับคำถามที่สองนะครับ เมื่อนักกีฬามีอาการเครียดหรือกดดันก่อนการแข่งขันสำคัญ พี่เต้ยจะใช้เทคนิคใดในการช่วยเหลือนักกีฬา และมีวิธีการประเมินประสิทธิภาพประสิทธิผลของเทคนิคเหล่านั้นอย่างไรครับ
ถ้าสมมตินักกีฬาถ้าสมมติ ผมไป train แล้วก็เอาคนนั้นไปแข่งนะครับถ้าสมมตินักกีฬาเกิดความเครียดก็ อย่างแรกเลยก็คือการให้กำลังใจครับสิ่งนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากเลยครับแล้วก็ เป็นการให้กำลังใจเสร็จปุ๊บคราวนี้เราก็ต้อง เหมือนแบบมันต้อง ดูแลอย่างใกล้ชิดนะครับว่าสมมุติเราเขาขาดตกบกพร่องในทิศทางไหนเราอาจจะไปช่วยเหลือเขาได้ถ้าสมมุติ การไปแข่งกีฬาครั้งหนึ่งครับมันต้องมีค่าใช้จ่ายเยอะเนาะถ้า อันไหนที่เราสามารถหาในส่วนของสปอนเซอร์ได้เราก็ไปจัดหาให้เขาเพื่อที่จะ ลดในส่วนของค่าใช้จ่ายในด้านนี้ได้ครับ
ครับคำถามที่สามนะครับ จะช่วยนักกีฬาในการตั้งเป้าหมายทั้งระยะสั้นและระยะยาวได้อย่างไร และมีกลยุทธ์ใดในการรักษาแรงจูงใจของนักกีฬาเมื่อเผชิญกับความล้มเหลวหรือว่าผลงานที่ไม่เป็นไปตามที่คาดหวังครับ
ถ้าสมมุติตั้งเป้าหมายใช่ไหมครับอันนี้ก็คือต้อง ในความคิดผมนะครับก็คือต้องสอบถาม ทางลูก train ก่อนว่าเป้าหมายคือในระยะสั้น3เดือน5เดือนหรือว่า เป็นระยะยาวปี2ปีครับอันนี้ต้องคุยกันก่อนถ้าสมมุติเป้าหมายในระยะสั้นอาจจะ มันอาจจะไม่สำเร็จมากถ้าเป้าหมายในระยะสั้นก็อาจจะ ไม่ถึง 100%ครับอาจจะ 80%อาจจะ90%ครับก็ถือว่ายังโอเคครับถ้าสมมุติในเป้าหมายในระยะยาวก็ อาจจะถึงเป้าหมายถึง 100%ครับเพราะว่า มันมีระยะเวลามาที่แบบว่าทำให้ในส่วนของนักกีฬากับเราครับมีการฝึก ที่แบบมีการใช้เวลามากยิ่งขึ้นครับ
ครับคำถามที่สี่นะครับ พี่คิดว่าการสื่อสารระหว่างโค้ชกับนักกีฬามีความสำคัญต่อประสิทธิภาพการแข่งขันอย่างไรและ มีวิธีการสร้างบรรยากาศที่เอื้อต่อการพัฒนาทักษะทางจิตใจของนักกีฬาอย่างไรครับ
ถ้าสมมุติ การสร้างบรรยากาศใช่ไหมครับถ้าสมมติถ้าใครมา train กับผมครับก็คือจะพูดคุยกันแบบว่า เป็นแบบ ไม่ค่อยแบบเป็นทางการครับคือแบบพูดคุยกันแบบเป็นกันเองครับแบบว่า ความสัมพันธ์มันจะได้แบบว่าไม่มีเส้นแบ่งครับถ้าสมมติอาจจะมีเส้นบางๆนิดนึงครับเพื่อที่จะเป็นเส้นแบ่ง ระหว่างถ้าสมมติผมอะครับเคย train กับอาจารย์ครับมันก็จะมีเส้นบางๆที่แบบ แบ่งไว้สำหรับที่แบบเราต้องมีความเคารพเขา ในด้านหนึ่งแล้วก็ สามารถเล่นได้ครับสามารถเล่นได้นิดหน่อยเพื่อที่จะไม่ให้เกิดความเครียดในการฝึกซ้อมครับ
ครับคำถามสุดท้ายนะครับคำถามที่ห้าก็คือ พี่มีวิธีการใดในการติดตามประเมินและพัฒนาสภาวะจิตใจของนักกีฬาอย่างต่อเนื่อง รวมถึงการปรับเปลี่ยนแนวทางเพื่อพบว่าวิธีการเดิมไม่ได้ผลตามที่คาดหวังครับ
ครับถ้าสมมุติเป็นในระยะยาวก็สมมติ1ปีใช่ไหมครับก็อาจจะถ้าสมมตินักกีฬาเริ่มเครียด ในช่วง 3เดือนถัดมานะครับเดือนที่4ก็อาจจะเข้าไปคุยกับนักกีฬาครับว่าเครียดในด้านไหนนะครับแล้วก็อาจจะมีการพูดคุยปรับจูนในเรื่องของที่นักกีฬาพบเจอเกี่ยวกับความเครียดครับแล้วก็ถ้าสมมติพูดคุยกันเสร็จปุ๊บวางแผนเสร็จสรรพหมดแล้ว ก็ อาจจะติดตามผลอีกประมาณ4 วีคครับก็น่าจะเดือนที่5กับเดือนที่6ครับแล้วก็มาดูว่าความเครียดของในส่วนของนักกีฬาครับลดลงหรือเปล่าถ้าสมมติลดลงก็อาจจะตามแผนเหมือนเดิมครับถ้าสมมติไม่ลดลงก็อาจจะมีการปรับเปลี่ยน ในข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้นเพิ่มเติมครับ
ครับแล้วก็วันนี้ขอจบการสัมภาษณ์เพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ